คุณจะเชื่อไหมว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถเปลี่ยนชีวิตเศรษฐีผู้หยิ่งทะนงได้ ชายชราผู้ถูกมองข้ามกำลังนั่งอยู่ริมถนนแต่สิ่งที่เขาพูดเพียงครั้งเดียวทำให้คนมั่งคั่งที่สุดในเมืองต้องคุกเข่าขอโทษ คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ติดตามเรื่องราวช็อกนี้ไปจนจบแล้วคุณจะต้องทึ่งกับพลังของคำพูดเพียงหนึ่งเดียว ชายชรานั่งอยู่ริมถนนใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา มือสั่นเทาขณะที่ยื่นถ้วยเล็กๆเพื่อขอทาน ผู้คนเดินผ่านไปอย่างไม่สนใจ ยกเว้นเศรษฐีผู้หนึ่งในชุดสูทเนบที่หยุดอยู่ตรงหน้าเขา เศรษฐียกยิ้มเหยียด คำพูดเพียงประโยคเดียวลอยออกจากปากเขา คนอย่างคุณไม่น่ามาอยู่ที่นี่เลย ชายชรามองด้วยดวงตาที่สงบเยือกเย็น ไม่มีน้ำตาไม่มีคำตอบ เพียงแค่รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ลมพัดพาใบไม้แห้งกระทบพื้น เสียงรองเท้าเศรษฐีดังชัดในความเงียบ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ความอับอายเริ่มซึมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ชายชราลุกขึ้นช้าๆ สายตาของเขาจับจ้องตรงไปที่เศรษฐี ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว แม้แต่เสียงนกร้องก็เงียบลง คำพูดของชายชราลอยออกมาเบาๆ แต่ชัดเจนทุกตัวอักษร คุณอาจไม่รู้ แต่ความจนไม่ใช่ความผิด ความดีไม่ได้อยู่ที่เงิน เศรษฐีเริ่มขยับถอยหลัง เหงื่อไหลซึมตามหน้าผาก มือสั่นเกร็งไม่อาจจับถ้วยเงินของเขาได้ รอบตัวเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง สายตาทุกคู่หันมามองเหตุการณ์นี้ เสียงหัวใจเต้นดังชัดเหมือนกลองใหญ่ เศรษฐีคุกเข่าลงบนพื้นทันที สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความตกใจ ชายชรายังคงยืนสงบ ดวงตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความทรงพลัง ทุกคำพูดของเขาเหมือนสายฟ้าแลบผ่านฟากฟ้า เศรษฐีไม่กล้าพูดอะไร เพียงแต่ก้มหน้าลงต่ำ ผู้คนรอบข้างเริ่มกระซิบกันเบาๆ ไม่มีใครคาดคิดว่าชายชราจะมีอิทธิพลต่อจิตใจเศรษฐีได้ขนาดนี้ แม้ลมยังพัดแรงขึ้น เศษฝุ่นลอยวนรอบตัวชายชรา แต่เขายังคงยืนอย่างสงบ ราวกับเวลาหยุดเดิน เศรษฐียังคงคุกเข่าต่อหน้าเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา และคำขอโทษดังออกมาจากปากอย่างไม่มั่นใจ ชายชรายิ้มบางเบา แต่แววตาแฝงความหนักแน่น ทุกคนรอบตัวเริ่มตระหนักถึงความจริงของคำพูดนั้น ความเงียบเข้าปกคลุมถนน แม้เสียงลมหายใจยังฟังชัด ชายชราล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบเหรียญหนึ่งออกมาวางบนมือเศรษฐี แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เศรษฐีเงียบอย่างไร้ทางตอบ ความรู้สึกอับอายและตกใจเข้าครอบงำ ทุกก้าวเดินของเขาหนักอึ้งไปด้วยความสำนึก ชายชราพูดอีกครั้ง เสียงนิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางหัวใจเศรษฐี ผู้คนรอบตัวเริ่มยืนตัวตรง ไม่กล้าขยับหรือพูดอะไร ทุกอย่างช่างเงียบสงัด อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนถูกแช่แข็งทันที เศรษฐีลืมตาขึ้น แต่สายตาเขายังคงสั่นคลอน ไม่กล้ามองตรงไปที่ชายชรา มือเขาสั่นเกร็งอยู่เหนือหัวเข่า เสียงหัวใจดังก้องในความเงียบ ความอับอายกลืนกินจิตใจเขา ชายชรายังคงยืนสงบ เหมือนผู้พิพากษาที่รอคำตอบ แม้ทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนไหวช้า แต่สายตาของเขาไม่เคยละไปจากเศรษฐี ทุกคำพูดก่อนหน้านี้เหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆ ทำให้ความหยิ่งทะนงของเศรษฐีพังทลายลง เศรษฐียังคงก้มหน้าอยู่บนพื้น มือเกร็งแน่นร่างกายสั่นสะท้านด้วยความละอาย สายตาของเขาไม่กล้าสบตาใคร แม้แต่คนรอบข้างที่เฝ้าดูเหตุการณ์ก็เริ่มรู้สึกตระหนักถึงความรุนแรงของคำพูดเพียงไม่กี่คำ ชายชราลุกขึ้นช้าๆ แต่ทุกก้าวมีน้ำหนักและความมั่นคง ราวกับเวลาหยุดเดินรอบตัวเขา เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้ใบไม้กระทบพื้นเป็นจังหวะเหมือนกลอง แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเพียงพื้นหลังของพลังจากชายชรา เศรษฐียังคงก้มหน้า หัวใจเหมือนถูกตีด้วยค้อนหนัก แต่ชายชรากลับไม่พูดอะไรเพิ่มเติม เพียงแค่เงยหน้ามองฟ้า ดวงตาของเขาเหมือนสะท้อนความลึกของชีวิตที่เศรษฐีไม่เคยเข้าใจ คนรอบข้างเริ่มขยับตัว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ความเงียบถูกทำลายเพียงเสียงลมหายใจของชายชรา และเสียงเศรษฐีที่ยังคงสะท้อนความสำนึกผิด เศรษฐีเริ่มยกมือไหว้ เสียงสั่นเครือ ขออภัยขอโทษจริงๆ แต่ชายชรายังนิ่ง ไม่รีบพูดไม่รีบให้อภัย เหมือนเวลานั้นเป็นของเขาเพียงผู้เดียว ความร้อนจากแสงอาทิตย์สาดลงบนถนน แต่ความรู้สึกอบอ้าวในใจเศรษฐียิ่งแรงกว่า ทุกคำพูดของเขาก่อนหน้านี้เหมือนเป็นเงาที่ติดตามตัวเอง ชายชราล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าอีกครั้ง ดึงผ้าเช็ดหน้าเก่าๆออกมา ยื่นให้เศรษฐีด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เศรษฐีรับด้วยมือสั่น ใบหน้าซีดเผือด เขารู้สึกถึงความอับอายอย่างแท้จริง รอยยิ้มบางเบาของชายชราทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน เหมือนถูกสะกดด้วยพลังลึกลับที่ไม่อาจอธิบาย สายตาของชายชราจับจ้องไปยังเศรษฐี แต่สายตานั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ กลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ เศรษฐีพยายามยกมือไหว้ซ้ำๆ แต่ชายชรากลับส่ายหน้าเบาๆ ราวกับต้องการให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เสียงรอบตัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนหยุดกระซิบและเริ่มเงยหน้ามอง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศรษฐี ราวกับต้องการเห็นผลลัพธ์จากการกระทำของเขา แต่ชายชรากลับไม่สนใจผู้ใด เขายังคงยืนสงบ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ เศรษฐียังคงคุกเข่าต่อหน้าเขา หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกลืนกินความหยิ่งทะนงที่เคยมี ชายชราพูดขึ้นเบาๆ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางจิตใจเศรษฐี ชีวิตไม่วัดค่าด้วยเงินแต่ด้วยความดีและความเคารพต่อกัน เศรษฐีสะดุ้ง เหงื่อไหลเต็มหน้า เสียงลมหายใจสั้นและแรง เขาพยายามยกมือไหว้อีกครั้ง แต่ร่างกายกลับสั่นเกร็ง ราวกับทุกคำพูดและทุกการกระทำที่ผ่านมา ถูกสะท้อนกลับมาเป็นความรู้สึกอับอายและเจ็บปวด ชายชราล้วงกระเป๋าอีกครั้ง หยิบเหรียญเก่าๆมาวางลงบนมือเศรษฐี แต่คราวนี้สายตาเขาจับจ้องลึกซึ้ง เหมือนต้องการให้เศรษฐีเข้าใจความหมายของทุกอย่าง เศรษฐีไม่กล้าพูดอะไร เพียงก้มหน้ารับด้วยความเงียบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ผู้คนรอบข้างเริ่มกระซิบกัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศรษฐีและชายชรา เหมือนช่วงเวลานี้หยุดนิ่งชั่วขณะ ชายชรายังคงยืนสงบ ดวงตาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความเงียบสงบ เศรษฐียังคงคุกเข่า มือยังจับเหรียญแน่น น้ำตาไหลลงตามแก้ม ใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง ชายชรายังคงยืนสงบ แต่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้คนหยุดเดินหยุดกระซิบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศรษฐี ราวกับกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากหัวใจของเขา เศรษฐียังคงคุกเข่า หัวใจเต้นแรงและร่างกายสั่นสะท้าน เขาพยายามรวบรวมความกล้า แต่ทุกคำพูดที่อยากเอ่ยออกมากลับติดคอ ความหยิ่งทะนงเก่าถูกทำลายลงจนไม่เหลือ ความอับอายและความสำนึกผิดเข้าครอบงำทุกอนูของจิตใจ ชายชราก้าวช้าๆเข้าใกล้เศรษฐี ทุกก้าวมีน้ำหนักและความมั่นคง พื้นถนนราวกับสั่นสะเทือนตามจังหวะการเดิน สายตาของชายชราส่งพลังบางอย่าง ทำให้เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความจริงของชีวิต เศรษฐียกมือขึ้นไหว้ เสียงสั่นเครือ ขอโทษขอโทษจริงๆ แต่ชายชรายังคงนิ่ง ดวงตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้ง ราวกับมองเข้าไปในจิตใจเศรษฐีทุกซอกทุกมุม สายลมพัดแรงขึ้น พัดฝุ่นและใบไม้แห้งลอยวนรอบตัวชายชรา แต่เขายังคงยืนสงบ ไม่รีบร้อนที่จะให้อภัย เหมือนกำลังสอนบทเรียนอันล้ำค่าด้วยเพียงสายตา เศรษฐีคุกเข่าต่อไป น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจแทบแตกสลายจากความสำนึกผิด เขารู้สึกเหมือนถูกทำโทษโดยคำพูดและสายตาของชายชรา แต่โทษนั้นไม่ได้เป็นการทำร้ายทางร่างกาย แต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมานาน ชายชราพูดขึ้นช้าๆ เสียงนิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง เงินทองไม่ใช่เครื่องวัดคุณค่าของมนุษย์ ความดีความเคารพและความเมตตาต่างหากที่สำคัญ เศรษฐีสะดุ้ง แต่ไม่มีคำใดตอบกลับ เพียงแต่หัวใจเขาเต้นแรง ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความตระหนักและความอับอาย เขาพยายามก้มหน้าอย่างสุดความสามารถ ไม่กล้ามองชายชราโดยตรง ชายชราล้วงมืออีกครั้ง หยิบผ้าเช็ดหน้าเก่าๆออกมา ยื่นให้เศรษฐีด้วยรอยยิ้มบางเบา เศรษฐีรับด้วยมือสั่น หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ครั้งนี้เขารับรู้ถึงความเมตตา แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด ผู้คนรอบตัวเริ่มกระซิบอย่างตื่นเต้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ทุกคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ชายชรามี เหมือนเขาเป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินใจทุกสิ่งโดยไม่พูดอะไรเพิ่ม เศรษฐียังคงคุกเข่า มือยังจับผ้าเช็ดหน้าแน่น น้ำตาไหลริน หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง ทุกคำพูดและการกระทำที่ผ่านมา เหมือนถูกเปิดเผยและสะท้อนกลับมาที่เขา ชายชราลุกขึ้นช้าๆ ดวงตายังคงจับจ้องเศรษฐี ราวกับกำลังตรวจสอบความจริงของจิตใจ ทุกคนรอบตัวรู้สึกถึงความเงียบที่หนักแน่น แม้แต่เสียงลมยังเหมือนหยุดพัด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ เศรษฐียังคงก้มหน้า แต่คราวนี้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความตระหนัก เขารู้แล้วว่าเงินทองไม่สามารถซื้อความเคารพหรือความดีได้ ทุกสิ่งที่เขาเคยภูมิใจถูกทำลายลง แต่เขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่า บทเรียนที่ชายชรามอบให้ด้วยเพียงคำพูดและสายตา ชายชราส่งสายตาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ราวกับบอกเศรษฐีว่า จงจำสิ่งนี้ให้ดีและอย่าลืมความจริงของชีวิต เศรษฐีคุกเข่าต่อไป มือยังจับผ้าเช็ดหน้าแน่น น้ำตายังคงไหล หัวใจสั่นสะท้านด้วยความสำนึกผิดและความอับอาย ทุกคนรอบตัวเริ่มเงยหน้ามอง รับรู้ถึงพลังและความลึกของชายชรา เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพียงเพื่อช่วงเวลานี้ เศรษฐียังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นถนน มือยังประสานแน่นราวกับเกรงว่าถ้าเผลอปล่อยไปจะสูญเสียความเข้าใจที่เพิ่งได้รับ หัวใจเขาเต้นแรงทุกครั้งที่ชายชรามองมา ทุกสายตาของชายชราส่งแรงกดดันบางอย่าง แต่ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยพลัง ฝุ่นผงและใบไม้แห้งลอยวนรอบตัวชายชรา ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเศรษฐี เหมือนอ่านทุกความคิดและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ เศรษฐีขยับตัวเล็กน้อย แต่ร่างกายยังคงสั่นด้วยความอับอาย เสียงลมหายใจสั้นและแรงทำให้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวหนักแน่นและมั่นคง พื้นถนนเหมือนสะท้อนเสียงฝีเท้าเขา แต่เสียงนั้นกลับดังชัดในหัวใจเศรษฐี เหมือนคำพูดของเขาทุกคำก่อนหน้านี้ถูกทำให้มีชีวิตอีกครั้ง เศรษฐียังคงคุกเข่า แต่ครั้งนี้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความตระหนักและความกลัว เขารู้แล้วว่าความหยิ่งทะนงและการดูถูกคนอื่น สามารถกลับมาทำลายเขาได้อย่างรุนแรง ชายชราล้วงมืออีกครั้ง หยิบเหรียญเก่าๆและวางบนฝ่ามือเศรษฐีอย่างช้าๆ เศรษฐีรับเหรียญด้วยมือสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เขารับรู้ถึงความหมายที่ลึกซึ้งกว่ามูลค่าเงิน ทุกคำพูดของชายชราเหมือนเข็มทิ่มลงกลางหัวใจ สอนให้เขาเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างรุนแรง ชายชราพูดช้าๆ เสียงนิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง อย่าลืมว่าความดีและความเคารพต่อกันนั้นสำคัญกว่าเงินทอง มนุษย์ทุกคนล้วนมีคุณค่า และการดูถูกผู้อื่นนั้นไม่เคยทำให้ใครสูงขึ้น เศรษฐีสะดุ้ง แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ หัวใจเขาแทบแตกสลายจากความสำนึกผิด ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความอับอายและความเข้าใจในสิ่งที่เคยมองข้าม น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่หยุดหย่อน ผู้คนรอบข้างเริ่มเงยหน้ามอง ทุกคนรับรู้ถึงพลังบางอย่างที่ชายชรามี เหมือนทุกคำพูดและการกระทำของเขา สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจคนหนึ่งได้อย่างสิ้นเชิง ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้แห้งและฝุ่นผงหมุนวนรอบชายชรา แต่เขายังคงยืนสงบ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ เศรษฐียังคงก้มหน้า มือยังประสานแน่น แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความตระหนักและความเข้าใจ เขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองชายชราโดยตรง แต่ทุกเสี้ยวความคิดในใจบอกเขาว่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญของชีวิตแล้ว ชายชราส่งสายตาอ่อนโยนแต่หนักแน่น เหมือนบอกเศรษฐีว่า จงจดจำบทเรียนนี้ไว้ในใจ และอย่าลืมความจริงของชีวิต เศรษฐียังคงคุกเข่า น้ำตาไหลริน หัวใจสั่นสะท้านด้วยความสำนึกผิดและความอับอาย ทุกการเคลื่อนไหวและทุกคำพูดของเขา เหมือนถูกชายชราสะกดและตรวจสอบอย่างละเอียด ผู้คนรอบตัวเริ่มนิ่งสงบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เศรษฐีและชายชรา เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อช่วงเวลานี้ ชายชรายังคงยืนสงบ ดวงตาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความเงียบสงบ ความเงียบที่เต็มไปด้วยพลังทำให้เศรษฐีคุกเข่าต่อไป มือยังจับผ้าเช็ดหน้าแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริง ชายชราพยักหน้าเบาๆ เหมือนเป็นการให้สัญญาณบางอย่าง เศรษฐียังคงก้มหน้า แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความรู้สึกว่าจะไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูดหรือการกระทำของตัวเองอีก ทุกสิ่งรอบตัวกลับสู่ความเคลื่อนไหว ลมยังคงพัด ผู้คนเริ่มขยับตัว แต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องเศรษฐี ราวกับต้องการเห็นผลลัพธ์จากการเรียนรู้ครั้งใหญ่ของเขา ชายชราส่งสายตาสุดท้าย เบาแต่เต็มไปด้วยความทรงพลัง ก่อนที่จะค่อยๆก้าวถอยหลัง หายลับไปในฝูงคนที่สัญจรไปมา เศรษฐียังคงคุกเข่า น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความอับอาย แต่ในความเจ็บปวดนั้น กลับมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด บทเรียนชีวิตที่ชายชราได้มอบให้ ฝังลึกลงในหัวใจของเขาอย่างไม่อาจลบเลือนได้ เศรษฐีค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายยังสั่นสะท้านจากความอับอาย แต่ครั้งนี้หัวใจเขาเบาและสงบกว่าเมื่อครู่ สายตาที่เคยหยิ่งทะนงกลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเคารพ เขามองไปรอบตัว ผู้คนยังคงสังเกตการณ์ด้วยความเงียบสงบ ทุกสายตาที่มองเขาไม่ใช่ความดูถูก แต่เป็นความเคารพต่อบทเรียนชีวิตที่เพิ่งได้รับ เศรษฐีหยิบผ้าเช็ดหน้าในมือขึ้นมา ซับน้ำตาและเช็ดใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า เขาเข้าใจแล้วว่าความจริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่การเคารพและเมตตาต่อผู้อื่นต่างหากที่ทำให้มนุษย์ยิ่งใหญ่ ชายชราหันหลังและเดินช้าๆจากไป แต่รอยยิ้มและสายตาเต็มไปด้วยพลังยังคงอยู่ในใจของเศรษฐี เศรษฐียืนอยู่บนถนนที่เคยเต็มไปด้วยความอับอาย ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบ เขาเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ครั้งนี้ทุกก้าวมีน้ำหนักของความตระหนักรู้ ราวกับชีวิตใหม่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ผู้คนรอบตัวเริ่มกลับไปทำกิจวัตรของตน แต่ความทรงจำของชายชราและบทเรียนอันล้ำค่า จะยังคงอยู่ในหัวใจของเศรษฐีตลอดไป และบนถนนนั้น ในแสงแดดอ่อนๆของยามบ่าย ความเงียบสงบกลับคืนมา แต่หัวใจของผู้หนึ่ง ได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ว่าความเมตตาความเคารพและความดี คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใด